สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาดูข้อมูลของตัวละคร Hachi และ Gin กันครับ ข้อมูลเบื้องต้นครับ Hachi สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร อายุ ยี่สิบ เกิด สิบสอง มิถุนายน บุคลิกภาพครับ รวดเร็ว ดุร้าย เสรีนิยม ความชอบครับ เจลแต่งผม ปาร์ตี้ และถูคาง ไม่ชอบครับ อากาศเย็นๆนะครับ ภาพวาดที่น่าเบื่อ ต่อมา Gin ครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร อายุ ยี่สิบ เกิด สี่ ตุลาคม บุคลิกภาพครับ ตอบสนองอย่างรวดเร็ว ขี้บ่น กรอกตา ความชอบครับ ลูกอมรสมิ้นท์ มุกจืดๆ ไม่ชอบครับ อากาศร้อน และการโดนแตะหาง ต่อมา แบล็กกราวด์ครับ Hachi และ Gin ครับ เกิดในครอบครัวที่ต่างกันในอัมบราตอน โดย Hachi นะครับ โดนอุปถัมภ์โดยจิตรกรคนหนึ่ง หลังจากที่เขาเกิดได้ไม่นาน แม้ว่าจิตรกรคนนั้นเนี่ยครับ จะให้อาหาร เสื้อผ้า และอิสรภาพกับ Hachi เขากลับล็อกตัวเองในห้องตลอดวันนะครับ ระบายสีแทนที่จะคุยกับ Hachi และมักทุกข์ทรมานจากการไม่มีแรงบันดาลใจครับ บางครั้ง Hachi ก็จะแอบเข้าไปในห้องสตูดิโอของเขาเพื่อดูเขาวาดภาพ แต่ Hachi ไม่เคยเข้าไปรบกวนเขาเลย Hachi รู้สึกเหงามาก และเขาต้องการที่จะมีเพื่อนเล่นครับ Gin ครับ ถูกช่วยโดยจิตรกรและ Hachi จากอุบัติเหตุ ตอนนี้ Hachi มีเพื่อนแล้ว เขาไม่ต้องทนเหงาเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ หลังจากนั้นครับ สองพี่น้องนะครับ ได้เรียนวิธีการวาดภาพจากจิตรกร นั่งมองอัลบั้มครับ แล้ววิ่งไล่ตามกันไป เมื่อพวกเขาโตขึ้นครับ Gin กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการก๊อปปี้ และ Hachi กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการชมศิลปะ เมื่ออยู่ด้วยกันครับ เขากลายเป็นผู้ลักลอบนำเข้าและค้างานศิลปะที่โด่งดังที่สุดในอัมบราตอนครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ ตัวนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของตัว Hachi แล้วก็ Gin นะครับ ยังไงก็รอชมตัวต่อไปกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับกันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ